เฮ้มาถึงแล้ว เอ้ยไอเดียชอบไหมคะ ฮะ <laughs> ชอบไหม เออมาถึงแล้วมาถึงแล้ว โอ้ยมาถึงแล้วครับมาถึงแล้วว้าวว้าวลงมาลงมา ลงเลย นี่ครับอาหารปลานะครับยังมีผักอีกนะครับ อืมอ้าวไอเดียถือผักไป เก่งมาก ฮะ <laughs> ที่นี่ครับถึงแล้วนะครับ เขาบอกว่าห้าม นำสุรามาดื่มในบริเวณนี้โดยเด็ดขาดห้ามทิ้งขยะเรี่ยราด ห้ามลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาด นี่คือกฎระเบียบนะครับที่จะต้องถือปฏิบัติกัน แล้วก็ห้ามจับปลาโดยเด็ดขาดนะครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีปลาเยอะไหม โอ้สวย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  ปลาทำไมเหลือนิดเดียวไปไหนหมดอ่ะ เดี๋ยวเราจะให้อาหารดูว่ามันจะ มันจะมาเยอะไหมเนาะ โอ้โห เบาๆเบาๆเบาๆ เห็นไหม ต้องให้อาหาร มา ลองสิมันมาไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้วเย้ เย้ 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 เออมันเหลือไม่ค่อยเยอะเนาะไปไหนหมดเนาะ เอ้าปลาหายไปไหนหมดเนี่ย ทำไมเหลือไม่เยอะเลยอะ <laughs> อ่ะดิ หืม ระวังตกนะลูก เย้ <laughs>
ขายาบาลี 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 อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย เอ้า มาแล้วมันเริ่มมาเยอะแล้ว มันเริ่มมาเยอะแล้ว มาแต่ว่ามันหายไปเยอะเลย ปลาหายไปไหนหมดเนี่ย โอ้ ปลาหายเยอะเลย แต่ก็ยังมีเยอะอยู่ สงสัยน้ำท่วมครั้งที่แล้ว ปาดลงไป กวาดลงไปหมดแล้วมั้ง
แล้วพี่ เป็นไร กินร้อนจ้ะ คืออะไร
สนุกไหมคะ นี่ ปลาพวงนะครับ เยอะแยะเลยครับ ตัวใหญ่ด้วย เท่าคนก็มีนะครับ เท่าเด็กคนหนึ่ง เขาอนุรักษ์กันไว้นะครับ อนุรักษ์ไว้อย่างนี้ไม่สูญพันธุ์แน่นอนครับ อยู่กับป่าต้องรู้จักรักษาป่า ใครไม่เข้าใจคนอยู่กับป่าก็ มาแวะมาชมดูได้นะครับ ที่อำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่นะครับ คนอยู่กับป่าได้ป่าอุดมสมบูรณ์ สัตว์น้ำ สัตว์ สัตว์บก สัตว์ปีก สัตว์อะไรก็อุดมสมบูรณ์นะครับ เพราะคนเข้าใจอยู่กับป่านะครับ ถ้าคนไม่เข้าใจก็หาว่าคนอยู่กับป่า จะต้องทำลายอย่างเดียวไม่ใช่ครับ เอ้โอ้โห นี่ครับ เยอะมากปลานะครับ โอ้โห ปลาดุกก็มี ดู เฮ้ย นี่ปลาดุก ปลาดุกนี่มาทำไมเนี่ย เนี่ย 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 มาทำไมเนี่ย เอ๊ะ มันจะกิน ปลาดุกนี่มันจะกัดมือเรานี่หว่า ไม่เอาเนาะ ปลาดุกนี่ ปลาดุกนี่มันจะกัดมือเรานี่หว่า
อันเริ่มแม่
เดี๋ยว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  นี่ครับให้อาหารเหมือนให้อาหารหมูอาหารเป็ดอาหารไก่เลยนะครับเนี่ย ไอเดียจะตกนะระวังนะเฮ้ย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  มันดึงไปหมดแล้ว